สวัสดีค่ะ เช้านี้เรามาอวดบอนดำสตูล <laughs> อ้าวน้องเบบีคลอดแล้วจ้า อ่า เพื่อนๆที่คอยติดตามใบของเรานะคะ บอนดำสตูล สวยงามกระดูกขาว อ่า ช่วงน้อยๆเขาจะเป็นขาวอมเทาอมเหลืองนิดๆนะคะ นี่น่ารักนะคะ ดูหลังใบแย้มหลังใบนิดนึงไม่อยากทำแรงมากนะคะ ก้านออกม่วงเลยนะคะ อ่า อันนี้ก้านของเขานะคะ อ่า อันนี้คือขอชมหลังใบหน่อยนะจ๊ะ คือเขายังอ่อนโยนมากเลยค่ะ อ่า น้องเบบีของเรานะคะ อันนี้กำลังพวยพุ่งแล้วจ้ะ อ่า อันนี้พวยพุ่งเลยค่ะ บอนดำสตูลเกิดจากภูเขาหน้าผาและซอกหินนะจ๊ะ ก็จะบอกว่าเลี้ยงง่ายเหลือเกิน ไม่ได้เลี้ยงยากเลย อย่าไปดูแลเขามากเกินไป เขาชอบแบบธรรมชาติจ้า <laughs> เอาไปทิ้งไว้ตรงหลังสวนปักปักปักไว้ยังขึ้นยังงอกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ใบสวยงามนะคะ นี่น้องเบบีก้านจะออกสีม่วงนะคะ บอนดำสตูล บอนดำสตูลจริงๆแล้วมีสามอ่ามีสามสามแบบนะคะ อ่าหนึ่งบอนดำสตูลกลายพันธุ์เป็นใบสีเขียวนะคะ อ่าก้านและหลังใบอะไรเป็นสีเขียวหมด อีกอันเป็นสีม่วงอมกระดูกเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็อันนี้คือสายพันธุ์บอนดำสตูลนะคะ ก็แต่ละสายพันธุ์ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือบอนดำสตูลอ่ะ บางทีบางคนสนใจสงสัยอ่าถ่ายรูปมาส่งเราว่า เอ๊ะทำไมบอนดำสตูลถึงเป็นสีเขียวนะคะ ก็จะบอกว่าเขามีสามสามสีค่ะ มีเขียวมี ดำ อมม่วงกระดูกขาวนะคะ แล้วก็ ดำอมม่วงเข้มกระดูกสีชมพูนะคะ แล้วก็สีเขียวนะคะ ก็อย่าแปลกใจไปค่ะ เขาเกิดจากการกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นจากเขาเองนะคะ ค่ะ อ่าเขาชอบอ่าถิ่นกำเนิดจากเขตร้อนชื้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลี้ยงง่ายค่ะ อันนี้คือหัวของเรานะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูขั้นตอนเวลาเราจะจัดส่งให้ลูกค้านะคะ ว่าเราจะทำยังไง ก็คือทำง่ายๆมาก ก็คือลูกค้าไปไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะ ปลูกได้เลยค่ะ สวยงามมากค่ะ ก็แบบนี้เลยนะคะ เราจะทาปูนไปให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มีหัวใหญ่หัวรองนะคะ เราจะมีสองราคาค่ะ เดี๋ยวจะใส่เบอร์โทรไว้ให้นะคะ อ่า อันนี้บอนดำสตูลจากจังหวัดสตูลแท้เลยนะคะ ดูได้นะคะ เราของเรามีเยอะแยะค่ะ ค่ะ ก็ขั้นตอนเวลาเราจัดส่งนะคะ เราก็จะเอากาบ ตรงเนี้ยออกให้ลูกค้า เพราะกาบตรงเนี้ยถ้าเราไม่เอาออกอ่ะ จะเกิดปัญหายอดที่เขาแทงใหม่ออกมาแล้วเขาเน่านะคะ อ่า อ่า เห็นไหมคะ เพื่อนๆจะเห็นว่างอกแล้วนะคะ เริ่มงอกแล้วค่ะ เราก็จะส่งไปพร้อมอย่างนี้ ส่งตรงนี้เราจะปาดนิดนึงนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ นี่พอดีเลอะนี่เราก็จะปาด เราก็จะดูหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้ลูกค้าเพื่อเอาไปแล้วไม่เน่านะคะ ค่ะ เพราะหัวเขาอยู่ใต้ดินนะคะ เราก็จะมีกระ อันนี้คือปูนของเรานะคะ เราก็จะป้ายให้ลูกค้าไปอย่างนี้ค่ะ และตากแดดอ่อนๆให้ลำเลียงให้นะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ คุณลูกค้าก็ไม่ต้องกลัวของเน่านะคะ ค่ะ ก็อย่างเช้านี้ก็ปาดเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะตรวจดูทุกทุกหัวนะคะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะเรียงแบบนี้ทำให้ทุกหัวเลยค่ะ เพราะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวเน่านะคะ กาบแล้วก็ออก การปลูกก็แสนง่ายค่ะ ดูจากคลิปก่อนๆหน้านี้ของเรานะคะ อ่า หัวเวลาปลูก อ่า ลงดินจะสังเกตดูนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ หัวจะพ้นดินประมาณนี้ค่ะ ประมาณข้อหนึ่งนะคะ ค่ะ เป็นประมาณนี้ ค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะแกะกาบให้หมด และตรงนี้เราจะเฉือนให้นิดนึงนะคะ แล้วเราทาปูน ค่ะ ก็จะแต้มแบบนี้ไปเรื่อยๆให้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะ คือที่สวนเราจะกดดูหมดเลยว่าของเน่าไหม เราก็จะปาดแล้วก็ป้ายปูนอย่างนี้ไปให้นะคะ ก็ไปถึงก็ปลูกได้เลยค่ะ เนี่ยเราจะกดดูตามหมดเลยนะคะ ว่าหัวเน่าไหมอะไรไหมค่ะ แล้วเราก็จะเอากาบตรงนี้ออกให้ หรือใครที่ซื้อจากที่อื่นนะคะ ที่มีกาบเก่าอ่ะ อย่าไปเสียดายนะคะ เอาออกเลยค่ะ เนี่ยออกแบบนี้นะคะ อ่า ออกอย่างนี้นะคะ เราก็จะแกะออกให้ค่ะ ก็จะเห็นหัวกำลังโผล่นะคะ ก็จะบอกว่าที่บ้านที่จำหน่ายหัวใหญ่คือโอกาสรอดอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากสารอาหารในหัวมีเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะตัดทิ้งให้ลูกค้าประมาณนี้นะคะ ค่ะ เอาละค่ะ แล้วเราก็ป้ายปูนแบบนี้ค่ะ รอจนแห้งก่อนนะคะ แล้วค่อยลำเลียงจัดส่งค่ะ เราก็จะตรวจทุกหัว อันนี้คือติ่งงอกคือหัวเล็กนะคะ เวลาลูกค้าอยากได้หัวสิบบาทบอกตรงๆว่าไม่อยากให้ได้รับไป คือความชำนาญในการปลูกอะไม่เหมือนคนที่สวนนะคะ อ่า อันเนี้ยติ่งเล็กๆเนี้ยที่เขาขายกันถูกๆอะค่ะ ก็ ก็คือสารอาหารเขาน้อย เขาจะแยกเราก็จะเด็ดออกเนี้ย แล้วส่งเนี้ย ก็คือเราอยากจะจำหน่ายหัวใหญ่มากกว่าค่ะ คือเอาไปปลูกแล้วให้เป็นเลยอะค่ะ เพิ่มเงินอีกนิดนึงค่ะ เราก็จะทาให้แบบนี้นะคะ คือเราดูแลให้ละเอียดหมดทุกหัวเห็นไหมคะ อันนี้เราก็จะส่งไปพร้อมแบบนี้เลยนะคะ เวลาลูกค้าสั่งค่ะ ค่ะ บอนดำสตูลเนี่ยเลี้ยงง่ายมากค่ะเพื่อน อย่าไปกังวลเขามาก เวลาปลูกให้โผล่หัวจะสังเกตดูโผล่หัวทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ โผล่ออกมาประมาณครึ่งค่ะ เขาเกิดมาจากพื้นที่เขตร้อนชื้นนะคะ ตามภูเขาซอกหินและหน้าผาหรือตามแหล่งน้ำตกตามซอกหินนะคะ ก็เหมือนกับบรรยากาศชื้นๆได้อ่าน้ำค้างอะไรประมาณเนี้ย แดดแสงแดดรำไรอะไรประมาณเนี้ย เขาจะเจริญงอกงามได้ดีนะคะ เนี่ยค่ะ ก่อนจำหน่ายก็จะจัดทำแบบนี้ไว้ให้เรียบร้อย คุณลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเลย เนี่ย เราจะกดดูทุกหัวเลยค่ะ ว่าลูกค้ารับไปแล้วไม่เน่า เพราะว่าสังเกตดูแต่ละจังหวัดจะมีบอนดำสตูลน้อยมาก เนื่องจากปัญหาคือเราไม่เข้าใจในการปลูกนะคะ เนี่ย เราก็จะเฉือนแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะทาให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ โอกาสที่จะไปเน่าในใต้ดินอีกก็จะมีได้ยากนะคะจำไว้ว่าดอนบอนดำสตูลไม่ชอบน้ำมากนะคะ ส่วนที่บ้านเวลาปลูกจะทิ้งไปเลยอะ เป็นเดือนถ้าแห้งจริงๆถึงจะหยอดน้ำตามข้างๆเห็นไหมคะ เราจะเฉือนออกไปให้ให้มาก คือเราจับดูถ้าเขายังมีปัญหา คือเราจับลักษณะหัวดูว่าถ้าเขายังนิ่มอยู่เงี้ย เราจะเฉือนให้เขาออกให้เต็มที่ค่ะ แล้วเราป้ายปูนอย่างเงี้ยค่ะ รอดแน่นอนค่ะ แล้วก็ดูคลิปค่ะ ที่เราถ่ายไปต่างๆนะคะ เนี่ยเราเอากาบออกนี้ให้ค่ะ เพื่อนๆที่เคยซื้อจากที่อื่นไปแล้วมีกาบอยู่อะเอาออกเลยนะคะ อันนี้งอกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ หัวโผล่แล้วค่ะ คือหัวใหญ่ของเราอะเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็เริ่มงอกแล้วค่ะ หัวใหญ่ของเราอะสารอาหารมันเยอะ โอกาสรอดอะก็สูง เห็นไหมคะ ค่ะ เราก็จะจับดูบีบดู ถ้าเขายังนิ่มอยู่ระดับไหน เราจะตัดออกให้หมดนะคะ อ่า เนี่ย เราจะเฉือนออกให้หมดอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ป้ายปูน เอาละค่ะ ดูแลให้อย่างดีนะคะ เป็นแน่นอนค่ะ ค่ะ ใบบอนดำสตูลน่ะ ทั้งสวยทั้งเท่นะคะ เพื่อนๆ ค่ะ สวยมาก อ่ะ เห็นไหมคะ พอเราจับนิ่มถึงขนาดไหน เราก็ไม่เสียดาย เราตัดออกไปเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ป้ายปูนให้ เห็นไหมคะ ค่ะ ส่วนตรงนี้มีกาบติดก็เอาออกให้ อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ พร้อมที่จะไปปลูกได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ติ่งตรงนี้ก็ใกล้งอกแล้วค่ะ บอนดำสตูลใบสวยใบเท่ค่ะ ค่ะ ของเราก็เก็บมาจากเขาโดยตรงนะคะ แหล่งกำเนิดจากบอนดำสตูลค่ะ ก็บางคนถามว่าบอนดำสตูลเขียว บางใคร บางคนปลูกแล้วก็มีเขียวที่ซื้อไปจากที่อื่นก็จะบอกว่าใช่ อันนั้นน่ะคือบอนดำสตูลเหมือนกัน เพราะบอนดำสตูลน่ะเขามีกระดูกขาวใบเขียวก้านเขียวก็มีค่ะ แล้วแต่เราไปปลูกแล้วเราลุ้นได้เจออะไรนะคะ แล้วก็มีม่วงอมดำค่ะ ก้านม่วงค่ะ นะแล้วก็มีม่วงอม อมม่วงเข้มเลยนะก้านม่วงแล้วก็กระดูกสีชมพูโอ้ถ้าใครได้อันนั้นโชคดีมากเนี่ยค่ะ อันนี้เราก็จะตัดแบบนี้ค่ะ ค่ะ ดูแลอย่างดีเลยค่ะเห็นไหมคะ ค่ะก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ ของเราเป็นแหล่งจำหน่ายนะคะมีเยอะแยะมากมายค่ะเพื่อนๆค่ะบอนดำสตูลใบสวยใบเท่มีเสน่ห์นะคะอ่าบอนดำสตูลแท้ก้านออกเอ่อน้ำตาลม่วงอมดำนะคะเขาจะมีเกือบสามสีอมแดงอะไรประมาณเนี้ย เขาก็จะมีสีสันของเขาตั้งแต่เบบีนะคะ อันนี้ก็น้องเบบีกำลังจะแตกใบนะคะ ค่ะอันนี้คือบอนดำสตูลแท้นะคะของเราเป็นแหล่งจำหน่ายหัวโดยตรงค่ะถ้าใครจะค้าส่งค้าปลีกก็จัดการ ติดต่อมาได้นะคะค่ะเพราะเรามีจำหน่ายเยอะเลยค่ะเยอะแยะเลยค่ะเห็นไหมคะอ๋อเราเก็บมาทีลงมาจากเขาทีก็ประมาณเนี้ยค่ะ โอเคค่ะ ค่ะคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะใครอยากได้บอนดำสตูลหัวบิ๊กก็ติดต่อกลับมาได้นะคะสวัสดีค่ะ